พี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักทุกคนค่ะ ในโอกาสวันสงกรานต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย ดิฉันขอส่งความรักความระลึกถึง และความสุขไปยังพี่น้องคนไทยทุกๆคน ทั้งที่อยู่ในประเทศไทยและต่างประเทศค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ประเทศไทยมีการจัดงานเทศกาลสงกรานต์หลายพื้นที่ทั่วทุกภูมิภาคค่ะ แต่ละพื้นที่ต่างมีเอกลักษณ์มีความน่าสนใจแตกต่างกันออกไป โดยงานใหญ่งานมหาสงกรานต์จะจัดอยู่ที่บริเวณท้องสนามหลวงค่ะ เชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่านเข้าร่วมงานสงกรานต์ในปีนี้กันนะคะ สงกรานต์เป็นช่วงที่พี่น้องคนไทยจะได้ใช้เวลากับบุคคลที่ท่านรัก ครอบครัวและเพื่อนฝูงที่อาจจะไม่ได้พบเจอกันมานานค่ะ ท่านใดเดินทางกลับภูมิลำเนาขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ ท่านใดใช้โอกาสนี้ในการพักผ่อนหรือท่องเที่ยว ก็ขอให้เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขและความทรงจำของทุกๆคนค่ะ ท่านใดเน้นสังสรรค์สนุกสนานกับการเล่นน้ำเติมความสุข ก็ขอให้คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นสำคัญนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ประเทศไทยได้เผชิญกับเหตุการณ์ภัยพิบัติหลายครั้ง ซึ่งอาจจะทำให้พี่น้องรู้สึกหมดกำลังใจกันไปบ้าง ดิฉันขอให้สงกรานต์นี้เป็นช่วงเวลาที่ทุกท่านได้เติมพลังใจให้เต็มจากความเหนื่อยตลอดทั้งปี เพื่อเตรียมพร้อมรับเรื่องราวและโอกาสดีๆที่จะเกิดขึ้นค่ะ เนื่องในโอกาสวันสงกรานต์ ดิฉันขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลที่ทุกท่านเคารพนับถือ ตลอดจนพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โปรดดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องคนไทยทุกคนพร้อมทั้งครอบครัวมีความสุข ความเจริญ และมีความร่มเย็นเป็นสุขตลอดไปค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขสันต์ในวันสงกรานต์กลับบ้านปลอดภัย เติมเต็มพลังใจใช้เวลากับครอบครัว ตลอดช่วงวันหยุดยาวนี้อย่างอบอุ่นค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ
สงกรานต์สงกรานต์ชื่นบานรับพรปีใหม่ สมดังตั้งใจ คิดการใดให้รุ่งเรือง